เอาเจดี
หนึ่งชื่อวัดเจดีหอย
ใช่ ดูครับว่าวัดเจดีหอย ความเร็วความแรงว่ายังไงกัน
ไปข้างหน้าเลย
ก็จะฆ่ามีการยืนเฝ้าข้างลูก
ไปเถอะ ไปเถอะ ไปเถอะอย่ายืนนานว่าเยอะหมดแรงไปแล้วไปสิทุกผู้แข่ง เฮ้ยแรงงาม
ตามท้องเรื่องวัดโสภาราม
โสพลามออก
แล้วเว้ยแล้ววะใช่
ดูแลตลาดใต้ตลาดเหนืออยู่ใกล้ๆกัน
โอเค จุดเลยครับวัดตลาดใต้จุดเลยลูกที่หนึ่ง
วัดตลาดใต้
เอ้ยไปแล้วเว้ย เอ้ย
จะดีพร้อมแล้วจุดได้เลยครับ
เอ้ย
เอ้ยไปแล้วเว้ย เอ้ย
อ้าวจุดแล้วครับไปแล้วครับ
เอ้ ยไปแล้วเว้ย
เฮ้
ศรีวรารามเลย
ย ไปแล้ว
ไป เมียใช่ไหม ถ้าเมียไปวางแม่งเลย
หาไม่ได้
ห่างไม่ได้เลย
ไปนะครับวัดบางคุณทองว่ายังไง
เอ้ยไปเว้ย
คำตอบคือดึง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 
เอ้ย
ดึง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 ไปไม่แล้วไปที่ทางวัดดาวดึง
ไป วัดดาวดึงส์
ไปแล้วเว้ย วันอาทิตย์
ไป
ไปนะครับสจตุ้มตังลุย
อ๋อ จ้า ตุ้มสั่งเลย
โอ้โห เฮ้ยสจไปเว้ยนะครับผม
ผลไม้ซิ่ง
โอ้โหต่ำบึ๊บเลยเว้ยตั้งสายตาเว้ย ไปแล้วผู้ชนะไปแล้ว